นี่ใช่ไหม
อ่า
มันถึงแล้ว
ถึงขนาดจับมือสอนเลย
อ่า
เบิ้งพี่น้อง จับมือสอนนะคะเจ้าของสวนมือใหม่นะพี่น้องหัดกรีด
อ่าอ่า
เนี่ย
มือใหม่หัดกรีด คนเดินดินกรีดยางพารากำลังทำการนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไป <laughs> เดี๋ยวต้นหลังจะให้กรีดอีก พอมาถึงสุดท้ายพอมาถึงสุดท้ายใช่ไหมเดินไปฝั่งนู้นเดินไปฝั่งนู้น
อ่า อ่า อ่า
เดี๋ยวก่อนนะพอมาถึงสุดท้ายปักเข้าตรงนี้เอองัดขึ้นแล้วก็หมุนออก
อันนี้ยังไม่ถึง
แบบนี้คือ แบบนี้คือกด
ถึงแล้วถึงแล้วตัวนี้เออตรงนี้ถึงแล้ว
อันนี้ถึง ห้ามห้ามเลยกว่านี้
ห้ามเลยตรงนี้ก็ถึงแล้วแต่ตรงนั้นยังไม่ถึง
อันนี้ห้ามเลยมากกว่านี้นะ
มีเนื้อให้ให้เราเอาไปขาย
แปลว่าผมเข้าเนื้อแล้วผมดูแล้ว
ใช่ไหมน้ำน้ำยางคือตัวที่เรากรีดจะต้องเอาน้ำยางมันผุดออกมาเหมือนตาน้ำที่เราขุดสระ
อืมอืม
แล้ว
ครับครับ
อืมอืม
แล้วน้ำยางที่เราได้เนี่ยที่เราจะไปขายเออ
อืมซัมซุงซัมซุงอะไรเนี่ย
ลองดู การการการที่จับมาสอนอีกทีหนึ่ง
เลย ซ่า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 เนอะซ่าซ่าเนอะ เออเออเออ
เราเราจับมีดเอาตามที่นั่นไม่ต้องเน้นในการจับเดี๋ยวจะมาบอกวันหลังในการระวังมีด
อืมอืมอืม
สังเกตตรงที่ปลายเดือยตรงนี้
อืมอืมอืม
นี่ปลายเดือยตรงนี้มันจะรีด
เกณฑ์เกณฑ์มาดูให้เกณฑ์
เออมันจะรีดน้ำยางให้เรา
อืมอืมอืม
ปลายเดือยคือ
อ่า
มาให้ให้มันตัวไปดูน้ำ
เนี่ยเห็นไหม
ปลายเดือย
หลังไม่เห็นนะ
เราจะปักดู
คือ อ๋อ
อ่า
ดูเขาจับมีดก่อน
ใช่ใช่ใช่ผมเน้นตรงนี้แหละ
ดูประมาณนี้
เดือยจะเข้าเนื้อไม่เข้าเนื้อ
อืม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 
ใช่ไหม
คือตรงนี้แหละตรงนี้นะ
อืมอืม
ทีนี้เราเราสะกิดออกมาปุ๊บ
ป๋า อ่าใช่เนี่ย
ใช่ไหม มันยัง
อ๋อ
ร้อยไหวนะ
ถึงท่อแรกอยู่
อืมอืม
คืออย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยเข้าเนื้อ ถ้าเอา
นี่
เอา
เนี่ยท่อหนึ่งท่อสองท่อสามไอ้ที่มันแตกออกมาเยอะๆ
เนี่ย
อืมอืม
ก็คือท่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 อที่มันจะได้จริงๆเลย
ถ่ายถ่ายไว้ก่อนผมไป
ซัมซุงซัมซุงอะไร
นี่เห็นไหม
ถ่ายไว้
เนี่ยนะ
อ่า
อืม โอ้หัวห้องสนั่นเลย
นี่ ทีนี้พรุ่งนี้มาเนื้อไง
อืมอืม
แต่เขา
อืม
บางคนเขามองแบบด้วยความที่ว่า ด้วยความที่ว่าอุ้ยเข้าเนื้อหรือเปล่าที่จริงเกิดเกิดความประมาท
อืมเก่งเก่งเกินนะเก่งประมาณ
ไม่ใช่ประมาทเกิดเออเกิดความเกิดเก่ง
ยังพอเงินนะ
วันนี้เห็นแล้วนะ
เออเออ
ทีนี้รับให้แล้วทีนี้ค่อยๆดึงการดึงเส้นต้องดึงไปข้างหน้าอย่าดึงมาอย่างนี้ถ้าดึงอย่างนี้ขาดเราดึงโดนมือเจ็บ
อ๋อ
ถ้าเวลา
เลยนะ
ลิ้นมันรุดแล้วมัน
นี่ลองดูนี่เห็นไหม
น่ะ
ปักใส่มือไหม
มันจะถึงท่อน้ำยางอยู่สองนอกนั้น
อ๋อ
กระโดด
ตรงนี้
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยท่อน้ำยางตรงนี้ท่อน้ำยาง
บอ ไม่ต้องบอก เดี๋ยวมันก็จะรู้เอง
นอกนั้นอย่าให้เข้าไป
เออใช่เนาะ
อ่า เอา
เคยเห็นนี่นี่อยู่
อ้าวปัก
จัดการเลย
อีอีแม่เราสมอนอี
อ่า
อ่าอ่าปักไป
แม่
น่ะเอาไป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 
โอ้ซัมซุงสูงนะ
ไปเรื่อยๆไม่ต้องเก่งอ่าไปเบาๆไป
เอาตามสไตล์ตัวเอง เอาตามสไตล์ตัวเองเดี๋ยวเขามาปรับติตามนั้นอะ
อ่า อ่า นั่นแหละ นั่นแหละ ไปไ
แต่ไอ้ไหวเซียนอยู่
อ่า
ป
ไอ้ไหวเซียนอยู่
ไป
เออผมว่าจะ
ดูทรงแล้วตะกี้
อ่าไป
กดดันนะ
นั่นแหละไป
ไม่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 
ไป
เออโอเคอยู่
โอเค
โอเคอยู่นะ
ไป อ่า
แก
ไป
แกคนระวังนะ
อ่า มันหนูเนี่ยจะอีทุกต้นเด้อ
อืมอืม
ตรงนี้เขาจะไม่เอาเข้าเห็นไหม
อ่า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 
อืม
เขาจะไม่เอาเข้าอีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง ผมจะเข้ามาดู
ครับ
หรือว่าเออเนี่ยผมไม่
กดดัน
เก็บเมียเก็บรายละเอียดเยอะเนาะ
เก่งนะ ผมจับเมียข่มขืนผมไม่เก่ง
เอา
เอ้ย
ไม่ใช่เมียข่มขืนพี่ใช่ไหมไม่
เนี่ยพี่น้องนะคะสำหรับคลิปนี้เจพามือใหม่นะฝึกกรีดนะคะอยู่กันหลาย
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม ตอนแรกเขาจะว่าอย่างนั้น
เมียตอนแรกเมียสอน
คนพี่น้องฝึกกรีดยางนะคะเปิดกรีดใหม่นะคะสำหรับเจ้าของสวนที่ยังไม่เคยกรีดเลยนะ
จานฮ้อนจานฮ้อนลองสอนเมียดูด้วย
เมื่อกี้ต้องทบทวนความ
คะ
จะกำมีดจะได้
จำก่อนที่จะสอนเมียเอาลองลอง
ว้า
นี่
ดูอ่าลองดู
กำมีดจะได้
ดูนะคะ
เปิดจานเปิด
เดี๋ยวให้แฟน
มือ
เอาเลิก
เอาใจมาบอก
ใหม่หัดกรีด
โอ้ผมสอนมาได้
เดี๋ยว
อืม
อ่ะ
เอ้ยดาว
มันมันเกิด
เออบ่ผ่านล่ะ
เอาเจ้าหน้าบอกเอาเนี่ย
<laughs> บ่เอาล่ะ
จะเอาของผมก้าหรือจะ
โอ้ยมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วเนาะใหญ่นะ
ดึงเลยบ่ต้องกลัวเขาปลูกเองอย่าง
มันเป็นยังมันเป็นยัง
เออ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 
อ่ะ
อืมแต่กะ
เลยเลย ตอนนี้ยังมาถึง
ขาข้างเนี้ยถกไปข้างหลังถกไปอย่างเงี้ยมาอย่างเงี้ย
นี่
เว้ยระวังระวัง
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ย
ท้องดาว
คนกอง
เออ
ดาวดาวระวังท้อง
ไม่ไม่พี่ไม่ได้ยกเนี่ยเออเนี่ย
คนต้องอยู่อะอะไรอย่างปะ
น่ะ
คนเกิดต้องอยู่โอ้
อีล่ะ
แล้วก็เอวตัวไปเรื่อยๆ
โอเคแล้วเหรอน้ำยางไหล
ขยับ
แบบเนี้ย
แล้วเหรอ
ขยับขยับตัวไปทาง
ขยับตัวไปเรื่อยๆ
โอเคแล้วบอกเข้าเนื้อ
ขยับไปตัวไปทางขวา
อ่าขยับไป
อืมอืม
ขยับตัวไปทางขวา
ก้นขยับไปเออ
อ้ออ้อยอ้อย
เออ
อ่า
นี่จะ
แล้วก็เงียนเอาไง
อ้อยนี่จะเก็บรายละเอียดเยอะ
เอาไปให้ถึงถึงเส้นที่พี่ขีดไว้
แต่ต้องคอยให้จ้างก่อนแล้วก็คอยหมูนั่นนะ
อ่างัดออก
แล้วแปลว่าหามันมันมันเนี่ย
อ่า
มันมันมัน
วันหลัง
เออ
วันหลังมาต้องทำให้สวยกว่านี้อ่าวันนี้ได้แค่นี้นะ
อ๋ออันนี้มันเป็นหอยระวางอยู่นี่
อ่า วันหลังต้องทำให้ละเอียดกว่านี้
อ๋อนี่มีแถวนี้ที่ภาพเป็นคนเปิดมันยังไม่ถึง
อ่า เนี่ยถ้าว่า ถ้าว่าน้ำมันออกข้างนอกนะน้ำยางออกข้างนอกให้ทำแบบนี้
มันจะหัก
น้ำยาง
ง่ายๆเนี่ย
ง่าย
คือ
อ๋อ
น้ำ
น้ำยางออกข้างนอกคือคืออะไรครับเจ๊
ออกข้างไงออกข้างออกข้าง
ภาพจะไม่กล้าเข้า
มันมันจะบะไหลลงถ้วย
อ๋อ หมายถึงว่าหมายถึงว่าหมายถึงว่าตรงนี้ใช่ไหมขอบนี้ใช่ไหมเจ๊
อ่า ใช่ขอบขอบใช่
ขอบใช่ไหมไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับข้างในใช่ไหม
ไม่เกี่ยวข้างใน
ข้างในโอเคแล้วนะผม
อ่า
แต่ตรงนี้มีตานะ
ว่าใช่ไหม หรือว่าไง
แต่ว่าให้ทำให้สวยกว่านี้
ตรงนี้มันจะมีตาเราต้องเลี่ยงตา
อ่าพยายามทำให้สวยกว่านี้
การเลี่ยงตา
อันนี้มันมีเส้น
พี่มิติ
ต้องสะบัด
ระหว่าง
พอตาอยู่ตรงนี้นะ
เดี๋ยวพี่จะกรีดให้ดูมา
ของผมเนี่ยของผมแบบ
ไม่เราต้องพลิก
มา
นี้เลยอ่
ลงมาเยอะ
ดูพี่มา
ะจริง
กว่าเดิม
พี่จะอธิบายให้ดีกว่านี้หน่อยหนึ่ง
เข้าเนื้อต่างหาก
ประมาณนี้
นี่กี่ครั้งแรกนี่
ถือนี่มานี่
อ่านี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ให้น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา
นะ
อ้อยมาฝั่งนี้ก่อน
มาดู
อ้อยอ้อยมานี่มา
มาดูก่อนมาดูก่อน
วิธีจับมีดก็คือ
นั่ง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 ดูดูดู
มือนี้จับข้างนี้มือนี้จับนี่เพื่อประคองเฉยๆ เนี่ย
อุ๊ย
อ๋อเขาไม่ได้จับ
เล่น
ปักเนี่ยเอาเดือยข้างในนะ
เอาเรื่องเนี่ยเมาเมาขาแล้วเนี่ย
เดือยข้างในเนี่ยปักปั๊บ
เดินข้างในใช่ผมผมเน้นข้าง
งัดออก อืม
อ๋องัดออกแล้วครับล่ะ
แล้วเอาตรงเนี้ยขอบเนี่ยเป็นเกรียนของเดือยมีดเนี่ยปลายแหลมๆเนี่ย
ครับ
อ่า
อ๋อขอบขอบ
ให้ขึ้นมาถึงนี่ขึ้นมานี่ตลอดเลย
การทำงาน
อ่าอ่า
การทำงาน
เห็นไหม
อ๋
ของเขา
อ๋อมันจะ
อ
อ่า
ได้บ่มีเส้นตรงกลาง
เออ
อ่าใช่
ใช่เหมือนแท่นกึ่งไง
เหมือนน่อง
อ่า
อ๋อ
นั่นเขาถอยเขาถอยไปอันโดเหรอ
ใช่ใช่เขาถอยเขาจะถอยใช่ไหม
อืมเห็นไหม
อืมอืมอืม
นี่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 ร่องน้ำยางเห็นไหมท่อน้ำยางเห็นไหมเนี่ยมันอยู่ตรงนี้
เออเส้นตรงมากเลยอ่ะ
สองเส้น
หรือว่าสายตาเอียงวะ
นี่ยังไม่ถึงนะ นี่ขนาดเส้นนอกนะ
อันนี้มันออก
มันมีทั้งหมด
ท่อน้ำยางชั้นแรกเนี่ยชั้นแรกของต้นยางเรา
เจ็ดชั้น
มันต้องเข้าไปอีก
เรากรีดไปเราจะยึด
แต่เขาบัดเซียนถึงขนาดนั้นไงเนาะมัน
ลึกเข้าไปเนาะ
ใช่
มันมันเสี่ยง
เรากินแต่
ใช่ไหม
มันเสี่ยงเข้าแขน
ข้างนอกก็พอ
มันมันเสี่ยงแขน
แต่แต่ตอนนี้นี่เอาถึงระดับนี้ก่อน
ระดับนี้ก่อน
ระดับนี้ก่อน
อ่า มากกว่า